พี่วาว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 
วีว่าถึงแล้วเหรอ อะไรเนี่ย เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยคะวีว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างค่ะอุ้ยแต่ว่าเรารีบไปกันต่อค่ะเดี๋ยวไม่ทันไปเร็วไปเร็ว
ฮะ
ไปสิไป
แล้ว โอ้ยหนัก โอ้ยไปแล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
เฮ้ยวีว่าไปไหนกลับมานี่โอ้ยไปทำไมหรอกเดี๋ยวพี่วาก็เห็นหรอกหุยแล้วก็วีว่าเนี่ยชักช้าอึดอาดยืดยาดอยู่ได้พี่วาก็หายไปไหนหรอก เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะเราหายมาคุยกันแป๊บเดียวเองอะวีว่า
ใช่ค่ะหายไปไหนแล้วอะ
ช่วยพี่มองหน่อย โอ้ยตกใจหมดเลยอะ
เฮ้ย มาทำอะไรกันเนี่ยสองคน
เออบะบะบะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
รู้นะว่าตามมาตั้งแต่แรกแล้วอะ
ฮัลโหลวะถึงแล้วนะ รีบบอกมาเร็ว ตื่นเต้นจังเลยเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันสักที
มาแล้ว พี่เจขับรถมาเหนื่อยปะเนี่ย
อืมไม่เหนื่อยเลยพอพร้อมยังที่จะไปเที่ยววันเนี้ย ป่ะเดี๋ยวพาไปกินของอร่อย แต่ว่า พาพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้
เฮ้ยวีว่าระหว่างเนี่ยที่จีเจกับวาวาไปเข้าห้องน้ำอ่ะเราคงรีบขึ้นรถแต่สอนมาเห็นเร็วเร็วเร็ว ไปไหนล่ะ ไปเร็ววีว่า
โอ๊ยพี่วาจะให้หนูขึ้นเร็วแบบพี่วาได้ยังไงล่ะก็หนูอะขาสั้นแล้วหนูอะไม่ได้ขายาวเหมือนพี่วาสักหน่อย
งั้นก็ต้องรีบเลยยิ่งขาสั้นอ่ะเออ
เรียบร้อยไปกันเลยปะ
อืม
ปะ
ไปกัน
พี่วาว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 
วีว่าถึงแล้วเหรอ อะไรเนี่ย เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยคะวีว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างค่ะอุ้ยแต่ว่าเรารีบไปกันต่อค่ะเดี๋ยวไม่ทันไปเร็วไปเร็ว
ฮะ
ไปสิไป
เออพี่เจล็อกรถหรือยังอ่ะ
เฮ้ยลืมไปเลยอ่ะ
โอเค วีว่าเร็วๆรีบไปเร็วอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวตามเขาไม่ทันนะ วีว่าเร็วๆรีบไปเร็วอย่าเพิ่งเล่น
นี่ไงนี่ไงหมีที่บอกอ่ะเห็นไหมน่ารักมากเลย
แต่พี่ว่าพี่น่ารักกว่านะ
น่ารักมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปหน่อย
ไงสวยวะ
น่ารัก
วีว่าดูตุ๊กตาหมีตัวนี้สิไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลยหน้าก็ไม่เห็นแถมตัวสีแดงอีกไม่เห็นจะน่ารักเลย เอาวีว่าไปไหนมานี่ ไปเร็ววีว่า
หิวไหมอ่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่
อืมหิวนิดนึงอ่ะ
งั้นไปหาอะไรกินกันไหม
อ๋อไม่เอาอ่ะขี้เกียจนอนไม่อยากไป
ไปเร็วเดี๋ยวปวดท้องนะปะ
ไม่เอาไม่อยากไป
พี่วาวพี่วาวดูสิหนูเห็นเที่ยวแบบพี่แจอ่ะเขานั่งไอ้เขานั่งกินไก่ เค เอฟ ซี กันอยากกินมากเลยอ่ะ
โอ้ยวีว่า อดทนไว้ก่อนอดทนไว้ก่อนเราอะนั่งดูไว้ก่อนเดี๋ยวหายไปไหนอีกมองไว้มองไว้ เดี๋ยวก็หายไปเหมือนเมื่อกี้อีกหรอกมองไว้มองไว้
ท้องหนูร้องแล้ว
เออรีบทนอีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง เออเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรกิน
Three hours later.
ไม่เอาพี่วางจะไปตรง
ไม่ได้มานี่ก่อน
ไปตรง
น่ะ เห็นไหมวาวากับพีเจไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยช่วยพี่มองเลย โห เฮ้ยนึกไงอยู่ตรงนู้นมีว่า จะเดินไปไหนกันน่ะนี่วีว่าไปแล้ว
หนูไม่อยากตรงนั้นว่าหนู
เออวีว่าถ้าเราไม่ตามเขาไปแล้วจะกลับบ้านยังไงล่ะไม่ได้
ได้ไหม
เออ
หนูไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เออมาให้ขี่หลังมาเร็วเร็ว แล้ว โอ้ยหนัก
เย้
โอ้ยไปแล้ว อ่ะรู้ด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวถ้าพี่วารู้แล้วแล้วทำไมไม่บอกล่ะโหก็ให้ตามมาตั้งนานเหนื่อยก็เหนื่อยเมื่อยก็เมื่อยแถมพี่วาก็ลากอีกนั่นแหละหิวก็หิวด้วย
เอา
หิวใช่ไหมล่ะ อ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
ทีหลังอะนะถ้าอยากไปด้วยอะก็บอกกันดีๆไม่ต้องแอบแบบนี้
เอาก็เขากับอีกว่าไม่อยากเป็นกอขอคอวากับจีเจนี่นะก็เลยแอบตามมา
มากลับบ้านกัน
ไปไปไปกลับบ้านกัน
กินทั้งถุง
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โห รักกันนานๆนะเธอ